นี่ครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ มื้อนี้จะมาเบิ่งติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อืม แบบงบประหยัดที่สุดเลย อืม เบิ่งเอาเด้อครับ ประหยัดแบบไหน <laughs> เสา ใส่เสาไม้ธรรมดาครับ ไม้จิก แล้วก็เฮ็ดฐานเอา ฐานข้างเทิง อืม เหล็กตัว L แล้วก็ยิงน็อตใส่ครับ อืม ข้างนี้ให้กันหรือระดับเอานะครับ อืม ให้มันเทราด เราจะเอาแผงมาใส่เอา ครับ นี่ก็เป็นบ่อบาดาลที่เจาะไว้ครับ อาจจะเป็นบ่อหานิ้ว แล้วก็นี่คือซับเมอร์ <coughs> น่าจะหนึ่งแรง เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ โซล่าปั๊ม เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ ยี่ห้อ ฮานดูโรนะครับ อันนี้มีท่อสแตนเลสคุมไว้ครับ ที่เราไปเบิ่งมาเมื่อกี้มีหา หาใบพัด ตอนนี้มองไม่เห็นใบพัดว่าหัวมากี่มีกี่ใบพัดนะครับ <coughs> นี่เราจะใส่ท่อหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ เดี๋ยวรอช่างไปเอาแผงโซลาร์เซลล์มานะครับ ดูว่าน้ำจะออกดีไหม อันนี้ท่อนะครับ แปดท่อ รวมกับท่อนู้นด้วยที่ต่อซับเมอร์ไว้นะครับ เป็นเก้าท่อ รอช่างมา
เก่าอยู่
แล้วระยะบ่
เจ้าละ
อ่ะ
เออบี
นี่ก็เริ่ม
อันเฮ็ดบ่ทันบ่
ข้ามเราไปแล้วขอบลง มือขอบซอยกัน กินสองคนพ่อเลยขึ้นนั่งเหรอ
นะครับ
มากกว่า
ทีมงานมาถึงแล้วก็ลงมือเฮ็ดเลย เอาแผงขึ้นไป อีก
เดี๋ยวพวกเขาตีไปนั่งบ่
ครั้งหนึ่งก็เอาลง
อืม
เอาซัมเมอร์ลง
มันอยู่แข้งกองขาวบ่
เหมือนเดิม อืม
ลงลงพวกเจ้า
เฮ็ดแบบง่ายๆ
ผมเป็นเรียนลง
สบายสบาย อืม แต่เสาใหม่ก็เฮ็ดได้ แบบประหยัด เดี๋ยวเรามาเบิ่งการต่อ
ลองไหมลองไหม
ตอนนี้เบิ่งการเอาลง ซับเมิร์ดลงต่อท่อคือเก่า
โอ้หัวสั่นหัวสั่น
อืม
หัวสั่นหัวสั่น
ตอนนี้ก็บ่หานิ้วคือกัน
แต่เมื่อหน่อยแรงลง
อืม ซับเมิร์ดกี่แรงครับนี่
แรงเครื่องครับผม
แรงเครื่อง อืม
บ่แรงหนึ่ง
นี่แรงหนึ่งบ่
แรงหนึ่ง อืม
สิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์
เอ๊ะพอแล้วเดี๋ยวเอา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 จับมันดีมองนี้แหละ
อ่าพันผาเทพคือเก่าครับบัดนี้ ต่อท่อหนึ่งกับมัดเที่ยหนึ่ง
อันน้ำไหลบ่แห้งเป็นน้ำทอเด้อทออันเก่า
โอ้คือสิแม่นเลย
<laughs>
โอ้ย
โอ้มันก็บ่มีแห้งเนาะมันอยู่เยอะ
มือต่ำ มันเอาขึ้นนี่โอ้จัง
บ่น้ำมันเสาะมัน
ดินมันเปียกไหม
ก็ต่อดินมาอัด
มือเด้อมันดูดมันเสือกขึ้นได้ไหมเอากำก่อน
อืม มัดไปครับ
ต่ำกว่าหน่อยนะครับเพื่อเสือกมันยืดมันติดมาหอยผีพอดี
อืม
วางไปเบาๆ
หอมเสาะบ่ แม่น
เป็นเป็นบ่
แม่นหลุดอืม
อันนี้ลงท่อ
เออ
เก้าท่อนะครับนี่
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ท่อละสี่เมตร
สองท่อนบอนพอน้ำหนึ่งท่อนสาม
<laughs>
มันสอง สอง สองสาม
สาม
นี่ท่อนสาม
อืม นี่ท่อนที่สาม
จุ่มบ่
บ่ตัวอยู่เลิกบ่
นี่ อ่า อ้าว ถึงน้ำแล้ว
ประมาณเรือนี่เก้าเออ
ประมาณสองท่อนครึ่ง
เก้าสิบ
อืม พอน้ำก็สิออกแล้วครับบัดนี้ ดูดขึ้นแท้แล้ว
น้ำอยู่ระดับเดียวๆ
ปล่อยที่
อุ้ยคือดี
คือปล่อยด้วยเออ เอาปล่อยเนาะ
มือคนดีที่
ไปกำยก
อยู่นี่พอดี
เอากำกำกำเวียนกำ
ทำยังทำ
เออ
โอ้บ่ได้แต่นี้มันต่ำโพดเลยต้องล็อกเสือกพอดีลง
เออ
เขาเฮ็ดมาถือต้องแล้วก็ไปเฮ็ดไปทั่วทิศทั่วแดน
แบบไหมวันนี้พูดถึงอีก
ตอนเราใส่ต้องเฮ็ดตรงๆนะครับ อืม จั่งสิลงล็อก ถูกล็อกมัน จั่งสิหมุนง่าย
นะครับ ปลายเอียงน้อยเดียวหมุนบ่เข้าแล้วครับ ครับ
อืมไล่เตะยามใดสิมีคนมาถือหัว
อันนี้ก็แบบง่ายเลยนะครับเอาลวดมัดเอาเลย อืม ใส่แบบลวดมัด เอาแบบง่ายๆ ประหยัดงบมาก
เป็นก็มากเลย
<laughs>
บ่เสียเวลา
นี่สำหรับคนงบน้อยครับ อืม
อันนี้
แบบนี้แล้วก็จัดไป
โอ้ย
เขาเขาให้กับบ่ดี
อ่า
งบไหนงบไหนงบไหน
เอาเอา
ไม่
ใช้ได้เหมือนกัน
เอาเลย
วัฒนธรรมไหล
ตัดแล้ว
ว่าแต่น้ำไหล
นี่เอาอย่างตัดจิ้มไหม
จิ้ม จิ้ม
เอาเลื่อยตัดเล็ก
สอดเข้าไปตามรู
เอา อะไร
เป็นขี้มบ่
อันนี้แผง สามร้อยสามสิบวัตต์สามแผง
มีบอกครับมี W มี black เออ W กับ black
อ๋อ
มี Y กับ blue มีอย่างก็ครับเขาตามสีเนี่ยครับ
อ๋อ
เพราะว่าต่อ
มาตามสายมาเลย
ครับตามสายตามสีเพราะว่าต่อข้างล่างกับสีเดียวกันครับ
อืม แบกกับสีดำไปเลยบูกับสีน้ำเงินไปเลย
ครับ ก็ตัวนี้ก็
อ๋อแบกกับบูก็เป็นสีขาวแม่นบ่สายสีขาว
ครับ
อืม
นะครับติดเริ่มเริ่มจากออกจากเขาเส้นมือก็โอ้เขาจากแผงครับเรียกมาแผงสองเส้น
อ่า
บวกลบ บวกกับลบ แล้วก็เป็นสายแซมเมิร์ครับตัวนี้สายแซมเมิร์
เอา
อ่าสายซัมเมอร์อ๋อ
ต่อสามสีอีกสองสามวันนี่ก็เป็นลูกร้อยเป็นตัวอย่างตัดมันครับแต่บ่ได้ใส่
อืม
บ่บ่มีหอถังครับ
บ่ได้ขึ้นหัวทาง
อืม
ก็เลยต่อใส่
เพราะเขาบ่ได้ใส่ถัง
ครับ
อืม
โอ้ถังเต็มมันหันว่าใส่ลูกร้อยนะ
สำหรับผู้ใดมีก็
ว้าย มันเสียวหนาวอยู่
ต่อเขาอืม
ครับ เอาไง
เออมันหล่นเนาะ
อยากก็มีขาแล้วครับมื้อนี้ก็บ่ได้เอาขามานำ
หล่นใส่ลูกลอยแหละ
อืม
เป็นกำปูเป็นหยัง นี่ก็บ่ได้ใส่ก็เอาสายหนีบเข้าไปเลยครับเฮ็ดที่ดีเนี่ยมัน เคยมีนะครับอันที่สายนุ่มหลวม
อืม
ที่ขันปลั๊กบนเนี่ยก็มันเฮ็ดให้ถ้าปลั๊กกับผมกล้องใหม่ กล้องซุมื้อรุ่นนี่ก็ที่ สามพันถึงสี่พันครับ
อืม
บุรีรัมย์
อันนี้อยู่บุรีรัมย์นะครับนี่
นี่ครับผม เพราะว่าเปลี่ยนมาเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ครับกล่องหนึ่ง อยู่ที่ราคา นี่ครับพ่นไปซื้อเพิ่นไปซื้อกล่อง
ที่เท่าไหร่เมื่อวานไปซื้อ
โอ้สาย
สามพันห้า
สามพันห้า
ไปหาสิบเมตรเนาะ
ถึงสี่พัน
ถึงสี่พัน
ครับผม
แล้วแต่ช่วงราคาแล้วแต่รุ่น
แล้วแต่รุ่น แล้วแต่รุ่น
อืม
แล้วก็ลูกค้าประจำก็ต่อรองเลยครับเพิ่นเป็นช่างมันก็
อืม
ต่อรองราคากันได้ครับกล่อง
อืมอันนี้คือราคาสร้างไปซื้อ
ครับราคาสร้างมัน
อืม ไปซื้อเองอาจจะบ่ได้ราคานี้
ครับ วันนี้เด้มันอาจจะถือกูนี่ก็ได้ เห็นสร้างไปซื้อดูมัน ไปกินน้ำสร้างไป ยำดีๆนะครับมันอันตรายมันจะปาก
ใส่ใส่ยำรู้ดีว่ะ
เดี๋ยวมันใหม่ไฟแห้งครับ
โอ้เพิ่นบีบบ่อัน
อืม
ได้บีบบ่ล่ะวะ
ครับมันก็ดีคือขอดไว้การดึง
อืมนี่มัน
ย่านสายปลักหลุดเราขอด
อืม
มันบีบบ่สุด
ไว้จักหน่อย
มันบีบบ่สุดบ่
มันจิก
ไปก็บ่บีบมันเนาะไปบ่บีบมัน
อยู่น้ำขอด
โอ้
บีบตรงกลางมันเนาะ
แต่มันก็มีตัวเดียวครับเป็นเกลียว
บีบปั๊บเพิ่นก็แล้วเนาะ
อ่า
หันแห้งๆเอาไว้มันก็แน่นเองครับรัดสายเอง
ครับ การต่อตู้
เท่ากับล็อก
control ก็บ่ยากเลยเออ
ไม่ยากครับผม
มีบอก
เพราะว่าบ่อยากสักอย่างครับ
อืม
ลวดอย่างเดียว
ก็สิแล้ว ก็สิแล้ว
<laughs>
เพราะมันมีบอกแล้วครับ
จระบีไปหลุด
มันมีสายสีบอก
อืม
แต่ว่าสายสีนั้นเขาก็ต้องต่อมาแต่พุ่นแหละครับ กับเสมอ
อืม
การจำกันยังที่แรกนะครับ
อืม
ครับ เสียบเลยครับ
โอเค
อันเอาไฟเขาครับผมต่อจากแผงเขากล้อง
ต่อไปก็จะต่อ อ๋อ นี่ก็ต่อเขาเรียบร้อยแล้ว
ครับ มันเป็นสายบังคับครับบ่ยากมัน
อืม แต่ตอนนี้บ่ได้มีเบรกเกอร์บ่ได้เอามาเบรกเกอร์มาต่อ
ครับ
เดี๋ยวครับ
อืม
ตัวนี้บ่มีเปิดปิด
บ่มีเปิดปิดตรงอย่างเดียว
ตรงอย่างเดียว
ปิดในกล่อง
ใส่ตรง
อืม
มีอยู่
อ๋อ
เขามี
ตั้งเอา ตั้งเอาในกล่อง เออ นี่ก็ไฟขึ้นเลย
ครับทำงานเอง
อืม อัตโนมัติ
โอโต้
power ขึ้นแล้ว สองพันหกสองพันเจ็ด
โอ้เมฆไงครับผม
สองพันแปด สองพันเก้า
เมฆไง
อืมขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ น้ำนะครับบ้าน
อืม
บ่มีครับเมฆเบิด
โอ้พอดีขี่ฟ้าบัง
โอ้ขี่ฟ้า
อืม
ครับได้
ขี่ฟ้าบังพอดี
อ้าว
ซ้ำนี่ละนั่นออกแล้ว
อ้าว น้ำออกแล้วครับ อ่า ออกมาด้านหลัง
ขี่ฟ้าบัง
เมฆหายพอดี อืม
ครับ
ดูนะครับ <laughs> นี่ขนาด
ตอนมาห้อง
เมฆบังอยู่นะครับ นี่ขนาดแผงรุ่นเก่า อืม น้ำก็ยังไหล
อีกแล้วบำบัด
โอเคครับ ถือว่าสำเร็จ แบบง่ายๆ
ครับปสองก็จบไปด้วยดีครับผม
อืม อืม นี่คือ สามแผงต่อตรง น้ำไหล แดดประมาณนี้นะครับ นี่ขนาดตอนเที่ยงแต่ เมฆบัง
น้ำมันขึ้นแห้ง
โอเคครับ
เก่า
ชั่วข้าวชั่วข้าว
อืม
ชั่วข้าวอย่างเดียว
ทำแบบชั่วคราว เสร็จแล้วภารกิจวันนี้ อืม
โอ้โห
ท่อห้านิ้ว
อันนี้บ่ทันโหดเด้อคลิปหน้าสิพาไปเบิ่งโหดๆอยู่
อืม <laughs>
มีอีกมีอีก
เสร็จเรียบร้อย
บินไฟมาใหม่เลยครับ มาสูบน้ำ สูบน้ำทะเลครับ
ไปวัดเพิ่น
ท่อนิ้วครึ่ง
บาลานซ์กันมันก็โฮมมันก็ออก
อืม ถ้าแดดแรงกว่านี้ก็จะแรงกว่านี้ อืม หน้าแล้งก็จั่งซี้แหละครับ บ่เจาะน้ำบาดาลบ่ได้ บ่มีน้ำ เบิ่งติล่ะครับนา โอ้ย แห้งไปหมด ก็อาศัยจั่งครับ นั่นครับ พอแดดออกปุ๊บ น้ำก็ไหลออกเต็มท่อ อืมครับ แดดออกแล้ว ออกจากขี้เมฆแล้ว โอ้ย อืม ไหลแรงกว่าเดิม เต็มแรง อืม นะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ อืม จะหาคลิปดีๆมาลงไว้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามไว้นะครับ วันนี้นะครับ บ๊ายบายครับ